สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มากินอาหารอร่อยๆ แล้วก็ชมบรรยากาศของร้านฮอตโตะบันในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ ร้านฮอตโตบันอยู่ใกล้ๆกับคณะอุตสาหกรรมเกษตร แล้วมีที่จอดรถด้านหน้าด้วยนะคะ สะดวกมากเลย บรรยากาศของร้านนี้ก็คือดีมาก ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน เราเลือกนั่งได้ทั้งโซนด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านพร้อมกัน ไปชมบรรยากาศด้านในด้วยกันค่ะ เปิดประตูเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะมีเสียงพนักงานต้อนรับเราทันทีเลย พนักงานที่นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆ การตกแต่งร้านก็ดูดีมีสไตล์เลยทีเดียวค่ะ เขาตกแต่งร้านได้ดีมากนะคะ มันจะเป็นโทนเดียวกัน แต่มันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละมุม อยากนั่งทุกมุมเลยอะ ที่ร้านนี้มี2ชั้นนะคะ ข้างบนก็มีที่นั่งค่ะ สั่งอาหารจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบรรยากาศที่ชั้น2กันนะคะ ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปชั้น2 ชั้น2ก็จะมีโต๊ะให้เลือกนั่งอีกหลายมุมเลย มองจากชั้น2ลงมาด้านล่าง โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะมาเดี่ยวมากลุ่มมาเป็นคู่นะคะ มาที่ร้านฮอตโตบัน มีที่นั่งให้เหมาะกับเราได้ทุกรูปแบบเลย และเป็นร้านที่มาแล้วมาอีกมาได้บ่อยๆ ได้ไม่เบื่อเลยทีเดียว นอกจากตกแต่งร้านได้ดูดีแล้วนะคะ ที่นี่ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดด้วย และถ้าใครชอบถ่ายรูปนะคะ แอบบอกเลยว่าที่ร้านนี้นะคะ มุมเล็กๆทุกมุมเนี่ย เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากเลย พาชมบรรยากาศของร้านกันแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูอาหารที่สั่งไว้นะคะ สั่งอาหารไว้แล้วเนี่ย พนักงานจะมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะ ดังโงะ3สี น่ากินไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ แบบสีสันสวยมาก สีสวยกินเล่นอิ่มท้องดีเลยค่ะ วันนี้สั่งคู่กับช็อกโกแลตเย็นนะคะ โอ้โห อร่อยเลย ส่วนเมนูนี้น่ากินมากเลย มันคือบันกุ้งและปูอัดค่ะ มาที่ร้านนี้ต้องสั่งบันเบอร์เกอร์นะคะ มีหลายแบบให้เลือก วันนี้โอสั่งบันกุ้งและปูอัดอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สวยและน่ากินนะคะ รสชาติอร่อยมาก มันกลมกล่อมอร่อยแบบละมุนเลยค่ะ บอกเลยว่าเข้ามาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนแล้วเนี่ย ต้องแวะเลยนะคะ ร้านนี้ฮอตโตะบัน เป็นร้านที่ครบเครื่องเลยนะคะ เสิร์ฟอาหารมาได้ดูดี น่ากิน อร่อย พนักงานบริการดีร้านสะอาด มีที่จอดรถ มี Wi-Fi ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึงทุ่มครึ่ง ชวนมาสุขกับการกินกันที่ฮอตโตะบัน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน สวัสดีค่ะ